กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องหอมหอม วันนี้ห้องน้ำเหม็นมากเลย เราจะทำยังไงให้ห้องน้ำไม่เหม็นกันนะ งั้นเรามาทำถุงหอมเพื่อดับกลิ่นห้องน้ำกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ ถามที่ต้องการสืบเสาะ เมื่อนำสมุนไพรมาทำถุงหอม สมุนไพรชนิดใดสามารถดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีและมีกลิ่นหอมมากที่สุด
จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสังเกตและบอกลักษณะของสมุนไพร สอง เพื่อให้นักเรียนสังเกตและเปรียบเทียบความแตกต่างของกลิ่นสมุนไพร สาม เพื่อนำความรู้จากประสบการณ์เดิมของนักเรียนและการสืบค้นข้อมูลใหม่เกี่ยวกับสมุนไพรนำมาทดลองต่อยอดเป็นชิ้นงานที่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง
ที่มาและความสำคัญ คุณครูให้พวกเราออกไปสำรวจบริเวณรอบๆอาคารเรียน กลิ่นของห้องน้ำและถังขยะมีกลิ่นเหม็นจนไม่อยากเข้าห้องน้ำ พวกเราจึงอยากหาวิธีแก้ปัญหา กลิ่นเหม็นทำให้ห้องน้ำน่าใช้มากขึ้น จึงคิดว่าสมุนไพรใกล้บ้านชนิดต่างๆที่มีกลิ่นหอม เช่นใบเตย ตะไคร้ มะกรูด และสะระแหน่ สามารถดับกลิ่นได้ดี วิธีการสืบเสาะสมุนไพรชนิดใดดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีที่สุด ช่วยกันคิดและรวบรวมข้อมูล วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง ใบเตย สอง มะกรูด สาม สะระแหน่ สี่ ตะไคร้ ห้า การบูร หก ถุงผ้าไหมแก้ว เจ็ด มีด แปด กรรไกร ขั้นตอนการทำกิจกรรม หนึ่ง การสำรวจ สอง การสืบค้น สาม การทดลองและการสังเกต การสำรวจ ครูและนักเรียน ร่วมกันสนทนาว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันดีเกี่ยวกับทักษะการได้รับกลิ่น โดยให้นักเรียนพิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้นของโรงเรียนที่ได้ออกไปสำรวจบริเวณรอบๆอาคารเรียนว่ามีกลิ่นของอะไรบ้างที่ไม่พึงประสงค์ส่งผลกระทบต่อนักเรียนมากที่สุด การสืบค้นผลิตภัณฑ์ ที่นักเรียนอยากถามและคิดว่าน่าจะดับกลิ่นได้ดีและใช้งานได้นานที่สุดคือสมุนไพรธรรมชาติ ครูจึงให้นักเรียนไปหาข้อมูลว่าสมุนไพรชนิดใดมีกลิ่นหอมและสามารถดับกลิ่นได้ดีแล้วให้นำสมุนไพรที่ค้นพบในบ้านกลับมาคนละหนึ่ง ชนิดสมุนไพรที่นักเรียนนำมาได้แก่ใบเตย ใบมะกรูด ตะไคร้ สะระแหน่ จึงใช้สมุนไพรสี่ชนิดทำการทดลอง ทดลองและการสังเกต ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ หลังจากที่นักเรียนได้นำสมุนไพรมาจากธรรมชาติ ครูและนักเรียนร่วมกัน สนทนาเกี่ยวกับพืชสมุนไพร โดยให้นักเรียนสังเกตลักษณะภายนอกของใบ และผลที่นำมาทดลอง และดมกลิ่นของพืชก่อนทำการทดลองทำให้นักเรียนมีคำถามที่สนใจ คือเมื่อนำสมุนไพรมาทำถุงหอมสมุนไพรชนิดใดสามารถดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีและมีกลิ่นหอมมากที่สุด รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนดมกลิ่นสมุนไพรทั้งสี่ชนิด และตั้งคำถามว่าสมุนไพรชนิดใดน่าจะดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีที่สุด จากนั้นครูให้นักเรียนรวบรวมข้อสันนิษฐาน ของผลสรุป ว่านักเรียนส่วนใหญ่คิดว่ามะกรูดดับกลิ่นได้ดีที่สุดจากการดมกลิ่นก่อนการทดลอง การทดสอบและปฏิบัติขั้นตอนที่หนึ่งนำสมุนไพรสี่ชนิดหั่นหรือตัดเพื่อให้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยออกมามากขึ้น ขั้นตอนที่สองนำสมุนไพรที่หั่นหรือตัดเสร็จแล้วไปตากแดดหนึ่งชั่วโมงเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราและให้เก็บรักษาได้นานมากขึ้น ขั้นตอนที่สามนำสมุนไพรที่ตากแดดแล้วมาใส่การบูนและคลุกให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สี่นำสมุนไพรที่ผสม กันกับการบูรแล้วมาบรรจุใส่ถุงผ้าไหมแก้วแล้วทดสอบกลิ่นโดยการดมถุงสมุนไพรแต่ละชนิด สังเกตและบรรยาย ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันดมถุงหอมและหาข้อสรุปภายในกลุ่มว่ามีกลิ่นสมุนไพรชนิดใดหอมที่สุด ผลการหาข้อสรุปถุงหอมสมุนไพรใดมีกลิ่นหอมมากที่สุด บันทึกผลนักเรียนวาดภาพสมุนไพรที่นักเรียนนำมาทำการทดลองและขั้นตอนในการทำการทดลองทำถุงหอม อภิปรายผลนักเรียนวาดภาพสมุนไพรที่นำมาทำการทดลองและบันทึกผลการทดลองใช้ถุงหอมในห้องน้ำครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายผลและสรุปการทดลอง สรุปข้อค้นพบของนักเรียน ผลการทดลองที่ได้ปรากฏว่าสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมและสามารถดับกลิ่นห้องน้ำได้ดี คือมะกรูดและใบเตย สามารถเรียงลำดับสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมมากไปน้อยดังนี้ มะกรูดใบเตยตะไคร้สาระแหน่ ดังนั้นสรุปได้ว่าสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมมากและดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีที่สุดคือมะกรูดและสมุนไพรที่กลิ่นหอมน้อยที่สุดไม่สามารถดับกลิ่นห้องน้ำได้คือใบสะระแหน่